แล้วก็โอเคไม่เชื่อว่าสินค้าจะดีแต่ตอนนั้นแม่เข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาล8 วันดิฉันเฝ้าแม่อยู่แต่ว่าอยากได้ตังค์ก็เลยบอกแฟนว่าเอาไปขายคนนั้นสี่คนนั้นสี่คนนั้นสี่เขาซื้อหมด 2,500 นะคะเอาไปขายให้แม้แต่หลวงพ่อก็ไม่เว้นนะคะท่านกำลังทานอยู่ทีนี้แม่ดิฉันอยู่โรงพยาบาล9 วัน ปรากฏว่าจากโรงพยาบาลอำเภอเขาบอกว่าส่งจังหวัดแม่เป็นโรคหัวใจโตจากโรงพยาบาลค่ายหัวใจรั่วนะคะแล้วก็เป็น หมอบอกว่าเป็นปอดอักเสบแล้วครั้งสุดท้ายที่จะย้ายเข้าโรงพยาบาลจังหวัดคุณแม่คุณกลับบ้านไปก่อนแล้วเตรียมออกซิเจนเอาไว้นะคะเตรียมออกซิเจนไว้ที่บ้าน upline ก็มาช่วยหาแม่กลับบ้านแล้ว upline บอกว่าคุณทำไมขายอย่างเดียวทำไมไม่ให้แม่คุณกินล่ะดิฉันบอกว่ามันแพงไม่กล้าให้แม่กินนะคะแล้วก็กลัวด้วยคือมันแพงที่บอกเลยนะคะทีนี้แต่อย่างอื่นให้กินนะแต่อันนี้ไม่เชื่อเพราะเราไม่รู้จักใช่ ปรากฏว่าหมอบอกว่าแม่คุณเป็นมะเร็งปอดแต่เขาไม่พูดอย่างนั้นใช่ไหมคะเขาเหนื่อยเขาหอบหายใจต้องใช้ออกซิเจนทีนี้พอเข้าไปวันนั้นกลับบ้านมาก่อนให้ออกซิเจน ให้เขากินไปเลย2 เม็ดนะคะ Royal Oil นะคะ2 เม็ดแล้วก็พาเข้าโรงพยาบาลชัยภูมิ ปรากฏวันที่2แม่ลุกขึ้นนั่งจากไม่นั่งเลยนะคะที่โรงพยาบาลอำเภอ9 วันไม่นั่งเลยไม่ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นแกก็บอกว่าแกไม่อยากลุกแกอยากนอนอย่างเดียวพอเข้าวันที่2แกลุกขึ้นนั่งอยากแปรงฟันนะคะวันที่3หมอบอกว่าคุณไปเอา อะไรอะใช้เอ็กซเรย์ละเอียดจากโรงพยาบาลค่ายสุรนารีนะเขาบอกว่าอย่างนี้รออีกพรุ่งนี้ปรากฏว่าพอพรุ่งนี้คือวันที่4อาการแม่เปลี่ยนไปมากเลยคุยกับคนแล้วลุกขึ้นนั่งกินข้าวได้อะไรอย่างเงี้ยคงไม่ตอนนั้นดิฉันโทรบอกให้น้องมาดูแม่เลยกลัวว่าแม่จะเป็นอะไรใช่ไหมปรากฏว่า แม่ลุกขึ้นได้กลับบ้าน กินข้าวแล้วแม่อยากเดินแม่ไม่เดินมา2 ปีแล้วนะคะเพราะแกเหนื่อยใช่ไหมคะ แล้วปรากฏว่าหายเลย มีคนที่สั่ง Royal Oil ไปดิฉันก็เลย ต้องการทำธุรกิจค่ะตอนนี้ค่ะ เข้ามาดูเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากให้ทุกคนอย่าลืมไปให้คนที่ใกล้เคียงหรือว่าที่เรารู้จักนะคะ Royal Oil พิเศษมากค่ะขอบคุณค่ะ
Royal Oil ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่รวบรวมพืชพันธุ์แห่งตำนานถึง 10 ชนิดจากทุกมุมโลก สู่การปกป้องโรคร้าย และสร้างภูมิต้านทาน ให้มีอายุยืนยาวทั้งครอบครัว ด้วยส่วนประกอบหลักจากน้ำมันและคิวมิน ซึ่งได้ขนานนามว่าเป็นยาอมตะแห่งยุคสมัยไอยคุปต์ของประเทศอียิปต์ น้ำมันอะโวคาโดจากสายพันธุ์ที่ดีที่สุดของโลกจากเม็กซิโก น้ำมันเมล็ดแฟลกซ์จากแถบลุ่มแม่น้ำยูเฟรติส ประเทศตุรกี น้ำมันดาวอินคาที่มีถิ่นกำเนิดจากป่าอเมซอน ประเทศเปรู น้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสจากอเมริกา น้ำมันโอลีฟจากประเทศสเปน น้ำมันรำข้าวที่มีถิ่นกำเนิดจากแถบเทือกเขาหิมาลัยประเทศอินเดีย น้ำมันเมล็ดงาดำจากประเทศเอธิโอเปีย น้ำมันซันฟลาเวอร์จากประเทศเม็กซิโก และน้ำมันเกรปซีดซึ่งเป็นองุ่นสายพันธุ์ที่มีชื่อเสียงจากประเทศฝรั่งเศส และวันนี้คุณค่าแห่งพันธุ์พืชทั้ง 10 ชนิด ได้มาอยู่รวมกันใน Royal Oil ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกัน ซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอ ชะลอความเสื่อมของสมองและอวัยวะในร่างกาย มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยบรรเทาอาการของผู้ป่วยโรคมะเร็ง ต่อต้านการอักเสบของไขข้อกระดูก ลดคอเลสเตอรอลและไขมันในเส้นเลือด บำรุงฟื้นฟูผิวที่เสื่อมสภาพจากแสงแดด ลดฝ้า กระ จุดด่างดำอย่างเห็นผลได้ชัด เพื่อสุขภาพร่างกายที่ดีของคุณและครอบครัว เริ่มต้นดูแลสุขภาพที่ดีจากภายในสู่ภายนอกได้แล้ววันนี้ ด้วย Royal Oil ผลิตภัณฑ์มากคุณค่า สกัดจากพืช 100% ผู้ทานเจและมังสวิรัติรับประทานได้